เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่กำลังจะเข้ามาเป็นกำลังเสริมสำหรับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์ดัชแมน โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องควักเงินค่าตัวเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวนั่นก็คือในรายของทางฟาบิโอ คาร์วัลโยดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเราที่ถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นกับทางเดอะไทสเกอร์เฮาซิตี้ในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขันในฤดูกาลนี้และมันก็ช่วยให้เขาสามารถเรียกคืนฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งกับผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง 11 ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ 20 นัดในการแข่งขันทุกรายการ นั่นแบ่งเป็นการยิงประตูด้วยตัวของเขาเองไป 9 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 2 แอสซิสต์ด้วยกัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ออกมาเปิดเผยจุดยืนของทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ที่มีต่อตัวของนักเตะรายนี้ออกมาแล้ว เมื่อพวกเขาได้ยืนยันเลยว่าทีมของเรามีความตั้งใจที่จะเก็บเขาเอาไว้ใช้งานสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่หลังจากผู้บริหารของสโมสรมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของทางนักเตะและนั่นก็เป็นสาเหตุที่สามารถนำมาอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงไม่มีการใส่เงื่อนไขในการขายขาดเขาตอนที่ปล่อยยืมตัวไปให้กับทางเฮาซิตี้ดังกล่าวข้างต้น ทั้งนี้เราก็ต้องการแค่ให้ทางคาร์วัลโยนั้นได้ไปเรียกคืนความมั่นใจของตัวเองกลับมาและมีโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอเท่านั้น ประจวบเหมาะกับแผนการเล่นแบบใหม่ของทางสล็อตที่เขามักจะเลือกใช้ระบบการเล่นแบบ 4-2-3-1 ก็เป็นการเอื้อให้กับสไตล์การเล่นของดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้ได้เป็นอย่างดีด้วย ดังนั้นเขาจะได้รับโอกาสสร้างความประทับใจให้กับเฮดโค้ชคนใหม่ของเราสำหรับช่วงปรีซีซั่นซึ่งทีมของเราจะมีการเรียกรวมพลนักเตะกลับมารายงานตัวกันอีกครั้งในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในอดีตนักเตะตัวนำโชคของทีมเราอย่างทางดีว็อกโอริกีกับเจ้านายเก่าของเขาอย่างทางเยอร์เกนคล็อปกันบ้าง เมื่อดาวยิงวัย 29 ปีเพิ่งจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปเมื่อปี 2022 หลังจากหมดสัญญากับสโมสรและเลือกย้ายไปอยู่กับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานแบบไร้ค่าตัวแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จที่นั่น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาถูกปล่อยยืมตัวกลับมาลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลนี้กับทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ อย่างไรก็ตามนี่คือหนึ่งในนักเตะชุดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดร่วมกับทางเยอร์เกนคล็อปป์มาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของเขากับการช่วยให้ทีมของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างยิ่งใหญ่เป็นสมัยที่ 6 ในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา เขามีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดในเกมรอบชิงชนะเลิศกับทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อปี 2019 และช่วยทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้ 2-0 ถลิงแชมป์มาครอง ทั้งนี้เมื่อวานนี้มันก็เป็นวันครบรอบการคว้าแชมป์ดังกล่าวข้างต้น 5 ปีพอดิบพอดี และตัวของทางโอลิกี้เองก็ได้ใช้โอกาสดังกล่าวนั้นในการออกมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเพื่อยกย่องทางคล็อปป์หลังจากนายใหญ่ชาวเยอรมันของเราก็เพิ่งวางมือจากการคุมทัพที่แอนฟิลด์อย่างเป็นทางการเพื่อเปิดทางให้กับทางอาร์เนอร์สล็อตเข้ามาทำหน้าที่แทนต่อไป รู้สึกสำนึกบุญคุณตลอดไปเยอร์เกนคล็อปป์กับตำนานที่คุณได้สร้างเอาไว้โอลิกี้โพสต์ลงใน IG ของเขา เมื่อฟังเรื่องราวของคนที่ย้ายออกจากทีมของเราไปกันแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูอีกหนึ่งผู้เล่นที่กำลังจะอำลาสโมสรของเราในอนาคตอันใกล้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือทางครีวินคิเลเฮอร์ในด่านมือสองของทีมเราหลังจากเขาได้ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าต้องการที่จะย้ายทีมเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอในฐานะผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ผมเปิดกว้างสำหรับทุกทางเลือกเลยนะคิลลิเฮอร์กล่าว ผมจำเป็นจะต้องพูดคุยกับผู้จัดการทีมคนใหม่และบรรดาผู้บริหารใหม่ที่จะย้ายเข้ามาผมต้องคุยกับพวกเขาก่อนถึงจะมีการตัดสินใจอะไรลงไป หากผมจะย้ายทีมทุกอย่างต้องเหมาะสมกับตัวผมและรวมถึงสโมสรด้วยมันอาจจะเป็นในประเทศอังกฤษหรือในต่างแดนก็ได้นะการตัดสินใจให้ถูกต้องนั้นมันจะต้องเหมาะสมทั้งกับตัวของผมเองและนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมอยู่ในช่วงของเส้นทางอาชีพที่ผมจะต้องก้าวเดินต่อไปผมต้องได้ลงสนามในทุกๆสัปดาห์ผมอยากจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งนั่นแหละคือความทะเยอทะยานที่ผมมี ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อนโน้นผมได้ลงเล่นไม่มากนะดังนั้นความตั้งใจของผมก็คือการย้ายออกไปเพื่อให้ได้ลงเล่นมากยิ่งขึ้นแต่สโมสรและผู้จัดการทีมมีมุมมองที่แตกต่างออกไป ในเดือนมกราคมมันมีข้อเสนอเข้ามาในช่วงท้ายก่อนปิดตลาดแต่ผมเองก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนะที่ผมรู้ก็คือสโมสรจำเป็นจะต้องหาตัวแทนของผมให้ได้เสียก่อน ท้ายที่สุดผมลงเอยด้วยการอยู่กับทีมต่อและมันก็ออกมาดีด้วยผมไม่เคยสงสัยในความสามารถของตัวเองผมคิดว่าทุกคนที่ลิเวอร์พูลก็เหมือนกันผมได้โอกาสโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าผมมีดีพอที่จะลงเล่นในระดับนี้ได้ เป้าหมายหลักของผมก็คือการแสดงให้คนอื่นได้เห็นว่าผมทำมันได้ การลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและความเฉียบคม มันเป็นเรื่องที่สวยงามที่ผมได้ลงสนามค่อนข้างจะเยอะในฤดูกาลที่ผ่านมา ผมรอคอยโอกาสมาตลอด สโมสรอื่นๆก็คงจะได้เห็นการลงสนามของผม และหวังว่ามันจะมีความสนใจเข้ามา ผมคิดว่าในตอนนี้มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกกันบ้าง เมื่อคนที่มีข่าวหนาหูกับทีมของเราในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คือคริสเซนซิโอ ซัมเมอร์วิลปีกตัวเก่งจากทางยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดหลังจากต้นสังกัดของเขาได้ออกมาแบะท่าเลยว่าพร้อมจะขายทางดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้ออกมาเพื่อระดมทุนเข้าสู่ทีม ทั้งนี้ทางลีดส์เองประสบความล้มเหลวในการคว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกหลังไปปราชัยในเกมรอบชิงชนะเลิศของศึกเพลย์ออฟให้กับทางนักบุญเซาแธมป์ตัน นั่นทำให้พวกเขามีการตั้งค่าหัวของซัมเมอร์วิลเอาไว้ที่ตัวเลขราว 30-40 ล้านปอนด์ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับดีลนี้ออกมา โดยนอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้ว สิงโตเงื่อมครามเชลซีเองก็เป็นอีกสโมสรที่ตกเป็นข่าวพัวพันอยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นนี้แบบชัดเจนไปเลยว่าทั้งสองทีมดังกล่าวข้างต้นนั้นให้ความสนใจในตัวนักเตะอยู่จริง แต่มันยังไม่ได้มีการเจรจาหรือพูดคุยกันอย่างเป็นรูปธรรม เชลซีและลิเวอร์พูลยังคงติดตามดูสถานการณ์ของคริสเซนซิโอ ซัมเมอร์วิลอยู่อย่างใกล้ชิดนะโรมาโนโพสต์ลงใน X ส่วนตัวของเขา ทั้งสองสโมสรตามดูเขาในฤดูกาลนี้และแสดงความสนใจเข้ามาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ในตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไป แต่การพูดคุยกับดาวเตะดัชแมนก็คาดว่าจะตามมาในเร็วๆนี้ ไหนๆก็พูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย นั่นก็คือในรายของทางซานดิเอโก คิมิเนส ดาวยิงตัวเก่งจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมไปคว้าตัวเขามาเป็นของกำนัลให้กับทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ หลังดาวยิงวัย 23 ปีเองก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมตอนลงเล่นให้กับทางสล็อตสมัยที่อยู่ในประเทศฮอลแลนด์ว่าทำไปทั้งสิ้น 49 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงสนาม 86 นัดให้กับทางเฟเยนูร์ด ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมาชี้แจงแถลงไขถึงประเด็นนี้ด้วย หลังมันมีรายงานข่าวจากทางแอสเตกาสื่อในลีกบ้านเกิดของนักเตะที่ประเทศเม็กซิโก ที่มีการโหมข่าวออกมาเลยว่าคิมิเนสอาจจะกลายมาเป็นนักเตะใหม่คนแรกในยุคของสล็อต นั่นทำให้โรมาโน่ต้องออกมาเคลียร์แบบชัดๆเลยว่าจากรายงานข่าวที่เขาได้รับมามันอาจจะยังเดินเกมไปไม่ถึงขั้นนั้น แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่เราน่าจะจับตามองอยู่ด้วยอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน แม้ว่ามันจะมีทีวีในประเทศเม็กซิโกที่รายงานข่าวออกมาว่าหนึ่งในการเซ็นสัญญาแรกๆที่ทางอาร์เนอร์สล็อตต้องการทำกับทางลิเวอร์พูลก็คือการดึงตัวศิษย์เก่าของเขาที่เฟเยนูร์ดอย่างทางซานเดียโก คิมิเนสเข้ามา แต่จนถึงตอนนี้ส่วนตัวของผมเองนั้นยังไม่ได้รับทราบข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาแต่อย่างใดนะโลมาโน่กล่าว เราต้องมารอดูกันว่าทางสล็อตและลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอย่างไร แต่ผมยังไม่ได้ทราบข้อมูลใดๆว่ามันมีการพูดคุยกันอย่างเป็นรูปธรรมไปแล้ว เช่นเดียวกันกับข่าวของทางดาร์วิน นูนเยสที่ก็ยังคงเงียบเชียบอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ